สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวทดสอบแท่นอัดแม่แรงขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ เดี๋ยวนี้จะทดสอบกับเฟืองท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อืมออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะลองอัดกลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เข้าไปเรียบร้อยนะครับ นี้เป็นตัวแท่นอัดนะครับ ถ้าสนใจก็ลองสอบถามกันมาได้นะครับ เอ่อ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ช่องทางการติดต่ออยู่ ด้านล่างนะครับ